ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Need for Speed HEAT กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแต่งรถให้ดูกันอีกเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็จะแต่งเป็นเจ้ารถ Chevrolet Corvette Grand Sport คันนี้เลยนะครับ จริงๆ คันนี้มีชื่อเรียกสั้นๆอีกชื่อหนึ่งก็คือ C7 นะครับ ในคลิปนี้ผมขอเรียกว่า Corvette C7 แล้วกันนะ เรียกง่ายดีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะ มาเริ่มกันที่เรื่องของ เครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับ เครื่องเดิมจะเป็นเครื่อง 460 แรงม้า 6.2 ลิตร V8 นะครับ เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันสักนิดนึงแล้วกันนะ เบิ้ลหน่อย เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตามสไตล์รถเมกันนะ เครื่อง V8 นะครับผม 6 ลิตรเลยทีเดียว ค่อนข้างใหญ่นะ แต่ว่าผมคิดว่าวันนี้ผมจะเปลี่ยนเครื่องนะ ซึ่งที่ผมเล็งๆไว้เนี่ย ผมเล็งเป็นเครื่องนี้ ไม่ก็เครื่องนี้นะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง V8 755 แรงม้า 6.2 ลิตรนะครับ แต่เสียงจะค่อนข้างดุมาก เสียงจะค่อนข้าง ดุอะนะครับ สไตล์เมกันนะครับ เสียงโหดๆหน่อย นะครับ แล้วก็อีกเครื่องนึงเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง 710 แรงม้า 3.9 ลิตร V8 นะครับ ซึ่งเสียงก็จะออกสไตล์แบบหวานๆหน่อย นะครับ แบบนี้เสียงเทอร์โบหวานๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยากได้เสียงรถหวานๆว่ะนะครับ ผมใส่เป็นเครื่องตัวนี้แล้วกันนะ เป็นเครื่อง 710 แรงม้านะครับ 3.9 ลิตร V8 นะครับผม ราคานี่โอ้โห 438,000 โคตรจะแพงนะครับ ใส่ไป อยากได้เสียงหวานๆครับผมวันนี้นะครับ โอ้โห ไงใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ต่อมานะครับ มาเปลี่ยนไส้ในของเครื่องนะครับ เป็น Ultimate Plus ให้หมดเลยนะครับ เพื่อความแรงที่สูงสุดนะครับผม แล้วก็ ECU นะครับ Ultimate Plus นะครับ ใส่ให้หมดเลย Cooling โอเค ท่อไอเสียนะครับ โอเค ใส่ไป Ultimate Plus ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ Turbo นะครับ ใส่เป็นอะไรดีอะ ใส่เป็น Super Charge ไหมหรือ Turbo Charge ดี เดี๋ยวขอสตาร์ทฟังเสียงหน่อยแล้วกันนะ ถ้าเป็นเทอร์โบเดี่ยวล่ะ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าโบคู่ หรือจะเป็น supercharge ดี เฮ้ย supercharge ก็เสียงเพราะนะ สำหรับวันนี้ผมอยากได้แบบอยากฟังเสียง supercharge ว่ะนะเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะ ปกติผมจะแต่งเทอร์โบซะส่วนใหญ่นะ ไม่ค่อยใส่ supercharge วันนี้ผมใส่เป็น supercharge แล้วกันนะ ใส่เป็น supercharge ตัวไหนดีอะ เอา supercharge ที่ status มากสุดอะรู้สึกอันนี้จะมากสุดนะ ใส่เป็นนี้ไปแล้วกันนะครับผม โอเค ใส่ไป เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของถังไนตรัสนะครับ ระบบไนตรัสก็ใส่เป็น ถังเล็ก 5 ถังแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของช่วงล่างนะครับ suspension นะครับ คันนี้ผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมจะใส่เป็น track suspension นะครับผม ระดับ super ไป แล้วก็เรื่องของเบรกนะครับ ก็อัพสุดไปเลยนะครับ ระดับ elite แล้วก็ยางก็เอาเป็นยาง track นะครับผม เป็นยาง track ระดับ elite ไปเลยนะครับ อันนี้ โอเค ใส่ไป ชึบ แล้วก็เรื่องของคลัชนะครับคลัชผมใส่เป็นคลัช สุดเลยนะครับ Elite Plus นะครับโอเค แล้วก็เรื่องของเกียร์นะครับ เกียร์เดิมจะเป็นเกียร์7 speed ซึ่งผมก็คิดว่า ก็โอเคนะ7 speed ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ เรื่องของ differential นะครับ differential ก็ใส่เป็น track differential นะครับผมโอเคระดับ super ใส่ไป เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องของของแต่งต่างๆนะครับทั้งเครื่องยนต์ช่วงล่างภายในต่างๆนะครับตอนนี้แรงม้าของรถก็จะอยู่ที่โอ้โห1,143 แรงม้านะครับผมแล้วก็เร่ง0ถึง100ได้ภายใน 2.07 วินาที Max Torque อยู่ที่1,232 นิวตันเมตรนะครับ Top Speed 377 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับผมสำหรับคันนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างโหดพอสมควรแล้วนะครับน่าจะสู้กับคันอื่นไหวแน่นอนสเปคประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่เรื่องของ ของแต่งภายนอกกันบ้างนะครับสำหรับของแต่งภายนอกนะครับเหมือนเดิมคันนี้ผมไปหาลายไว้รอแล้วนะครับหาลายมาจาก community ไว้รอแล้วซึ่งที่ผมเลือกไว้เนี่ยก็จะเป็น สีแล้วก็ลายตรงนี้เลยนะครับนี่จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะมีลายกราฟิกนะครับ สีดำนะครับคาดไปคาดมาแบบนี้นะครับให้ดูมีลายหน่อยตรงนี้นะครับอันนี้ผมไปหารูปมาจาก community นะอันนี้ไม่ได้ทำเองนะครับผมแต่ก็สวยดีสวยดีผมชอบเป็นคนชอบสีเขียวอยู่แล้วด้วยนะครับสีนี้ก็ค่อนข้างถูกใจพอสมควรนะครับโอเคก็ใส่ไปนะครับแต่ผมขัดใจนิดนึงว่ะภายในเนี่ยเบาะภายในเป็นสีฟ้าดิมันเปลี่ยนสีไม่ได้อะนะครับถ้าเปลี่ยนสีเรื่องของตัวเบาะตัวภายในนะครับ interior ต่างๆในรถได้เนี่ยก็จะดีเลยนะครับแต่นี้เปลี่ยนไม่ได้อะมันก็ดูแปลกๆนิดนึงนะภายในสีฟ้ามันดูขัดๆกับรถที่เป็นสีเขียวนิดนึงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรช่างมันแล้วกันนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะสำหรับเรื่องของสีนะครับกลับมาที่เรื่องของชุด part แต่งต่างๆนะครับมาดูที่ body นะครับ มาเริ่มกันที่ด้านบนก่อนเลยนะครับ Windows นะครับเหมือนเดิมครับผมปรับเป็นแบบใสสุดนะครับผมชอบแบบใสสุดเนาะ แล้วก็ hood นะครับฝากระโปรงหน้ามีของ Speed Hunter นะครับเป็นของแต่งโว้ ใช้ได้นะมีแบบช่องระบายอากาศขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ ดูแบบ ดูดุดีก็ใส่ไป สำหรับคันนี้ผมว่าจะแต่งแบบจัดเต็มจัดเต็มหน่อยแล้วกันนะโอเคมาที่ front bumper นะครับ front bumper ก็จะมีให้เลือกเป็นแบบแต่งอยู่3แบบนะครับสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็สวยนะอันนี้รู้สึกจะทำให้หน้ารถมันดูคล้ายๆกับตัว concept car ที่ทาง Corvette เคยออกมานะครับถ้าจำไม่ผิดตัว bumper นี้น่าจะล้อมาจากดีไซน์ของคันนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของ Prior Design นะครับไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ อันนี้ก็สวยนะดูซิ่งดีนะครับดูซิ่งดีแล้วก็ Speed Hunter Speed Hunter ก็สวยนะครับแต่ว่ามันยังไม่ถูกใจผมเท่าไหร่ผมว่า Prior Design นี่กำลังโอเคเลยนะผมว่ามันดูซิ่งดูดุดีดูดิบๆดีนะ โอเคผมใส่เป็น Prior Design แล้วกันนะ โอเคใส่ไป เรียบร้อยนี่ครับแล้วก็เรื่องของ Splitter นะครับ Splitter มีแบบไหนบ้างนะเฮ้ยอันนี้สวยนะ อันนี้ดูใหญ่ดีนะครับดูเต็มดี อันนี้ก็สวยนะของ Speed Hunter แต่ผมชอบอันนี้มากกว่านะผมใส่ไปอันนี้ไปแล้วกันนะครับ โอเคใส่ป้ายเรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อมาที่ front canard นะครับมีให้เลือกอันเดียวนะครับเป็นของ Prior Design นะครับก็ใส่ป้าย โอเคเรียบร้อยนะมาดูดุขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วแต่งไปแค่ไม่กี่ชิ้นเองนะครับแล้วก็เรื่องของไฟหน้านะครับไฟหน้าก็รู้สึกว่าจะแค่เปลี่ยนสีเฉยๆใช่ไหม ก็เปลี่ยนเป็นสีอะไรดีอะนะครับ สีม่วงก็สวยนะหรือจะเป็น สีเหลืองไหมสีเหลืองก็เฟี้ยวนะผมว่ามันก็เข้ากับสีเขียวอยู่นะเวลาใส่ไฟหน้าสีเหลืองอะ ผมว่าดูเข้ากับสีเขียวดี นะครับหรือใส่เป็นสีดำไปเลยสีดำก็สวยเหมือนกันสีดำก็สวยอะแต่ผมว่าสีเหลืองก็สวยนะผมใส่เป็นสีเหลืองแล้วกันนะผมว่ามันดูเข้ากันดีนะครับสำหรับไฟหน้า เดี๋ยวไม่ถูกใจไงผมมาเปลี่ยนที่หลังอยู่แล้วนะครับแต่รู้สึกว่ามันเข้ากันดีนะโอเคแล้วก็ต่อมาที่เรื่องของ front fender นะครับตรงซุ้มล้อหน้าเนาะ มีให้เลือกเป็นแบบแต่งอยู่2แบบซึ่ง อันนี้อ๋อต่างจากเดิมตรงที่ว่าจะมีช่อง ระบายอากาศจากซุ้มล้อนะครับด้านบนตรงนี้นะครับก็ดูดุขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับส่วน Speed Hunter อันนี้ จะเป็นอารมณ์แบบเรียบๆไปเลยนะปิดแบบเรียบๆไปเลยนะครับนี่เทียบความต่างให้ดูนะครับเห็นไหม อันนี้จะแบบมีช่องด้านหลังด้วยนะครับแต่ของ Speed Hunter ก็คือจะปิดเรียบไปเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าผมชอบSpeed Hunter อันกลางมากกว่านะที่แบบยังมีช่องด้านหลังอยู่แล้วก็จะมีช่องด้านบนเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับใส่เป็นนี้ไปแล้วกัน นะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ Wing Mirror นะครับกระจกข้าง คันนี้มีให้เลือกไม่เยอะนะมีแค่นี้เอง ซึ่งผมคิดว่า อันเดิมก็สวยอยู่แล้วนะผมใส่เป็นอันเดิมไปแล้วกันนะไม่เปลี่ยนนะครับสำหรับกระจกข้างแล้วก็เรื่องของ side skirt นะครับ side skirt มีให้เลือกเป็นแบบแต่งอยู่ 2-3 แบบนะ เอาเป็นแบบไหนดีอุ้ยอันนี้สวยนะอันนี้ดูเต็มดูดุดีนะของ Speed Hunter หรือจะเป็นของ Parallel Design ดีอะ Parallel Design ก็ดูดีนะแต่จะดูเรียบๆไปหน่อย นะครับ อันนี้ก็สวย ผมใส่เป็น Speed Hunter ดีกว่านะ Speed Hunter อันสุดท้ายเนี่ย แล้วก็เรื่องของ Rear Fender นะครับซุ้มล้อหลังก็จะมีให้เลือกเป็นแบบแต่งอยู่2แบบเนาะเฮ้ยนี่ก็โอเคนะ อันนี้ก็สวยนะอารมณ์แบบทรงเดิมเลยแต่แค่แบบขยายออกมา นิดนึงนะครับจากเดิมเห็นไหมนะครับหรือจะเป็นของ Parallel Design เลย Parallel Design ก็สวยนะ จะเป็นแบบโป่งแบบเห็นชัดเลยว่าโป่งขยายออกมานะครับ อันนี้ก็สวยนะดูเต็มดีนะครับผมใส่ไปนี้ไปแล้วกันเนี่ยของ Parallel Design นะครับ ใส่ไปแล้วก็ เรื่องของด้านหลังกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ roof นะครับ สามารถปิดหลังคาได้ด้วยนะครับเนื่องจากคันนี้มันเป็นรุ่นแบบว่าเปิดหลังคาได้ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยเปิดหลังคาไว้ก็โอเคนะดูสวยแต่ว่าประเด็นคือด้านในเนี่ยภายในอย่างที่บอกไปตอนแรกนะมันมีสีฟ้าของตัว interior ต่างๆนะครับภายในซึ่งมันดูค่อนข้างที่จะขัดกับสีรถซึ่งภายในเนี่ยมันเปลี่ยนสีไม่ได้ใช่ไหมเพราะนั้นผมว่าผมใส่เป็นหลังคาปิดไว้ดีกว่านะมันจะได้ปิดภายในไปนิดนึงแน่ดูดีกว่านะครับ โอเคผมใส่เป็นแบบปิดหลังคาไปแล้วกันนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของ Sound System อันนี้ผมไม่ใส่นะข้ามไปแล้วก็เรื่องของ Spoiler นะ Spoiler มีแบบไหนบ้างอุ้ยมีแบบทรง drag ด้วยนะ ยาวๆแบบนี้อารมณ์แบบสไตล์รถ drag นะครับผมแต่ว่าคันนี้เนี่ยผมไม่ได้แต่งเป็นสไตล์ drag นะผมแต่งเป็นแบบแนวซิ่งๆธรรมดาทั่วไปนะครับอู้อันนี้ก็โอเคนะดูใหญ่อลังการดีนะครับผมแต่ผมว่าผมไม่ค่อยชอบขาของตัวสปอยเลอร์อันนี้เท่าไหร่อ่ะมันอยู่คู่กันตรงกลางเนี่ยผมว่ามัน ยังดูไม่ใช่สำหรับผมเท่าไหร่นะครับ นี่ Speed Hunter เย็ดเคเอ้ยนี่สวยผมว่าผมใส่เป็นอันนี้ไปแล้วกันนะครับผมว่ากำลังโอเคเลยดูซิ่ง ดูเต็มดีนะครับใหญ่เบ้อเร่อเลยต่อมาที่ rear bumper นะครับ rear bumper ก็มีแบบไหนบ้างนะ อ๋อโอเคอันนี้จะคล้ายๆทรงเดิมเลยนะครับแต่ว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ของ Speed Hunter ต่างกันยังไงวะ อ๋อ Speed Hunter ตรงล้อเนี่ยมันจะเว้าเข้ามานิดนึงเห็นไหมนะครับแล้วก็อันสุดท้าย อ๋ออันสุดท้ายจะมีแบบช่องระบายอากาศเยอะๆเลยนะตรงด้านหลังเห็นไหม ช่องเต็มไปหมดเลยด้านหลังตรงนี้ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ดูสวยดีแต่ว่ามันก็ดูแปลกๆหรือว่าเราจะเอาเป็นอันนี้ดีผมว่าอันนี้ก็โอเคนะ ผมว่าสำหรับ bumper ด้านหลังเนี่ยผมเอาเป็นของ Speed Hunter อันนี้ดีกว่านะผมว่าอันนี้ดูดีกว่านะครับ โอเคใส่ไป ชิปแล้วก็เรื่องของ license plate นะครับป้ายทะเบียนเนาะเราก็เปลี่ยน background สักนิดนึงนะครับ เป็น background นี้แล้วกันนะสีออกเหลืองๆหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็กรอบป้ายทะเบียนนะครับ กรอบป้ายทะเบียนเอาเป็นนี้แล้วกันนะสไตล์แบบผีๆหน่อยนี่ครับ เรื่องของ edit text นะครับคันนี้เขียนว่า C7 แล้วกันนะอ่ะนี่โอเค accept ไป นะครับแล้วก็เรื่องของ diffuser นะคันนี้ใส่ diffuser ได้โอ้ diffuser อะไรวะเนี่ย มันแบบดูทื่อๆนิดนึงนะดูแบบเหลี่ยมๆทื่อๆไปเลยอะนะครับดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ผมว่าถ้าเอาไปทำแบบทรง drag เนี่ย diffuser นี้น่าจะดูเข้าอยู่นะครับผม แล้วก็มีของ Prior Design เย็ดเค เฮ้ยนี่สวย สวยเลยนะครับ อันนี้ใช้ได้เลยใส่ไปเลยนะครับของ Prior Design สวยมาก แล้วก็เรื่องของท่อเสียนะครับคันนี้มี4ท่อเลยจะมีแบบไหนให้เลือกบ้างนะอันนี้ดูแปลกๆไปหน่อยอันนี้เป็นแบบยื่นนะ4ท่อยื่นแบบนี้เลยโอ้โห อันนี้ก็ยื่นเหมือนกันนะแต่กระดกขึ้นนิดนึง นะครับอันนี้เป็น2ท่อนะรวบเหลือ2ท่อนะแล้วก็เป็นท่อใหญ่ไปเลยเฮ้ยนี่ก็ใช้ได้นะ อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยอันนี้แบบยาวแบบยื่นอีกแล้วอันนี้ก็เป็น2ท่อเหมือนกันนะปลายไทเทเนียมด้วยกระดกขึ้นนิดนึง นะครับแต่มันยื่นออกมานิดนึงดิถ้ามันไม่ยื่นเนี่ยผมว่ามันจะสวยมากเลยอันนี้ โอ้โหอันนี้ โอ้โหบ้องข้าวหลามครับผม ไทเทเนียมเนี่ยครับแต่ยื่นเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยครับไม่น่าจะเข้าเท่าไหร่นะ ผมว่าที่ผมเล็งๆไว้เนี่ยน่าจะเป็นอันนี้แหละนะครับหรือไม่ก็ใส่ไปของเดิมไปเลยของเดิมมันก็สวยอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ก็สวยนะ เป็นบ้องใหญ่ๆแบบนี้ไปเลย ก็โอเคนะครับ อันว่าผมใส่ไปของเดิมดีกว่า ของเดิมน่าจะสวยสุดแล้วนะครับ เป็นสีท่อแบบนี้นะครับ ผมไม่เปลี่ยนแล้วกันสำหรับท่อเสียเนาะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เหลืออะไรอีกอะเหลือเอาไฟท้ายนะครับ tail light tail light ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แค่เปลี่ยนสีให้มันดำขึ้นเฉยๆ ซึ่ง สำหรับคันนี้ผมว่านะ ใส่เป็น สีดำมืดไปเลยดีไหมนะครับ มันจะมืดเกินไปหรือเปล่าด้านหลัง หรือจะใส่เป็นสีดำประมาณกลางๆ มันก็โอเค แต่ผมว่ามันก็ยังดูมืดอยู่ดีนะครับ ผมว่าไม่เปลี่ยนดีกว่า ผมว่าเป็นไฟสีแดงแบบปกตินี่แหละ มันจะได้ดูแบบไม่มืดเกินไปนะครับผม เพราะว่าตัวรถตรงนี้มันก็เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่เป็นของเดิมไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับของแต่งต่างๆ ทรงมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะ เหลือแค่เรื่องของตัวล้อแล้วนะครับ มา front wheel นะครับ ล้อหน้า rim แล้วก็ change rim นะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมสำหรับตัวล้อผมขอใช้เวลาเลือกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ล้อที่ต้องการแล้วนะครับ ก็จะเป็นล้อของทาง W Work ตัวนี้เลยนะครับ ใส่เป็นล้อตัวนี้ไป ชึบ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนขนาดล้อนิดนึงนะครับ เป็นไซส์ใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ล้อหลังด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นล้อตัวเดียวกันนะครับ มาที่ rim นะครับ แล้วก็ change rim นะครับ เลื่อนไปหาล้อตัวเดียวกันนิดนึงนะ อยู่ค่อนข้างไกลนะ เกือบสุดท้ายเลย โอเค ล้อตัวนี้นะครับ ใส่ไป ชึบ แล้วก็เหมือนกันนะครับ ขนาดก็เป็นใหญ่สุดเหมือนกัน โอเค เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของสีล้อแล้วกันนะครับ ผมขอเปลี่ยนสีล้อหน่อยแล้วกันนะครับมาที่ rim แล้วก็ edit primary paint นะครับสำหรับคันนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีนะครับ เอาเป็นสีเขียวไหมให้มันดูเข้ากับรถ ไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่นะ มันน่าจะเขียวเกินไป สีขาวไหมสีขาวก็สวยนะครับหรือจะเป็นสีดำไปเลย สีดำก็ดูโอเคนะ ดูดุดีผมว่า เออว่ะ เอาสีดำดีกว่า นะครับ แล้วก็เอฟเฟกตรงนี้ผมเอาเป็น สีดำแบบดำด้านดีไหม หรือจะเป็น ดำ metallic ดี ดำโครมก็สวยนะผมว่า ผมเอาเป็นสีดำโครมแล้วกันนะครับ โอเค apply to all rim นะครับ แล้วก็ secondary paint ด้วยนะครับ ก็จะใส่เป็นสีตัวเดียวกันนะครับ เป็นดำโครมเหมือนกันแบบนี้นะครับโหโคตรดำ ดำสนิทเลยนะครับ ไม่ดำเกินไปหรือเปล่า ถ้าเป็นดำ metallic ล่ะ ผมว่าสี secondary ผมว่าเอาเป็นดำ metallic ดีกว่านะครับ มันจะได้ดูแบบไม่ดำเกินไปนะ ไม่งั้นมันดูมืดไปเลยดูดิ เห็นไหม ถ้าเป็นสีดำโครมนะครับ มันมืดไปหน่อยนะครับ เอาเป็นดำ metallic แล้วกันสำหรับสี secondary นะครับ โอเค apply to all rim ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เรื่องของยางนะครับ ตัวยางเอาเป็นยางตัวไหนดีนะครับ เอาแบบมีลายหน่อยดีไหมนะครับ หรือจะแบบเรียบๆธรรมดาดีนะครับ มีลายก็สวยนะจริงๆแล้วคันนี้ บอกผมว่าใส่ลายให้คันนี้มันก็ดูโอเคอยู่นะ ลายตรงขอบยางอะ่ะ ใส่เป็นลาย Need for Speed ดีไหม หรือใส่เป็นโตโยไทดี โตโยไทก็สวยนะ มันจะมีลายแบบว่า2ฝั่งเลย ผมใส่เป็นลายโตโยไทไปแล้วกันนะครับ โอเค ใส่ป้าย ชึบ แล้วก็เรื่องของคาลิเปอร์นะครับ คาลิเปอร์คันนี้เดิมๆมาจะเป็นคาลิเปอร์ของทาง Brembo อยู่แล้วนะ ตรงโลโก้เนี่ยจะเขียนว่า Corvette แล้วก็ Brembo ซึ่งค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะผมว่า หรือเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีนะ StopTech ก็โอเคนะ ดูเข้ากับสีรถดีนะครับ เออว่ะ StopTech ก็สวยนะ จริงๆของเดิมมันก็สวยแหละ แต่ผมว่าสีมันยังไม่ใช่เท่าไหร่นะ สีมันยังไม่โดนผมเท่าไหร่นะครับ ผมว่าของ StopTech เนี่ยสีแม่งจี๊ดดีนะครับ ดูเข้ากับสีรถดีด้วยนะครับ ดูเข้ากับไฟหน้าด้วยนะ สีเหลือง เอาเป็นของ StopTech ดีกว่านะ ด้านหน้านี่เอาเป็น StopTech แบบว่าตัวใหญ่หน่อยนะครับผม โอเค ใส่ไปชึบ แล้วก็เรื่องของเบรกดิสนะครับ เบรกดิสอันนี้เป็นเบรกแบบเจาะรูมาอยู่แล้ว ซึ่งก็คิดว่าน่าจะสวยอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้นะสำหรับล้อหน้า ล้อหลังด้วยนะครับ ก็ไปเปลี่ยนของแต่งให้เหมือนกันนะครับยางนะครับ เปลี่ยนเป็นยางโตโยต้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็คาลิเปอร์นะครับ คาลิเปอร์ก็เอาเป็น StopTech เหมือนกันนะ เมื่อกี้ตัวหน้าใส่เป็นตัวใหญ่ตัวนี้ใช่ไหม ตัวหลังผมใส่เป็นตัวเล็กลงมาหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นตัวนี้ โอเค ชึบ แล้วก็เรื่องของเบรกดิสนะครับ เบรกดิสก็ไม่เปลี่ยนนะ เป็นเบรกเดิมนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้นะสำหรับเรื่องของตรงส่วนของล้อนะครับ โดยรวมเสร็จแล้วก็จะทรงประมาณนี้เลยนะ เฮ้ย สวยใช้ได้อยู่นะผมว่า โห ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะครับผม แต่งเสร็จแล้วมันก็ดูลงตัวอยู่อะดูแบบเป็นรถซิ่ง ต่อมาเดี๋ยวมาดูกันที่เรื่องของเอฟเฟกกันต่อนะครับ เอฟเฟก Nitrous Color คันนี้ เอาเป็นไนตรัสเขียวบ้างแล้วกันนะ คันนี้เขียวๆไปเลย แล้วก็ Underglow นะ ไฟใต้ท้อง ไฟใต้ท้องคันนี้ผมใส่เป็นสีเหลืองดีไหม เพราะว่าโทนสีของรถเนี่ยหลังจากเราแต่งมาแล้วเนี่ยมันก็จะโทนแบบว่าสีเขียวดำนะครับ แล้วก็มีตัดด้วยเหลืองแซมๆนิดนึงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ไฟใต้ท้องมาสีเหลืองด้วยแล้วกันนะ ให้มันมีสีเหลืองตัดขึ้นมาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ใส่เป็นแบบสีเหลืองค้างแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องกระพริบอะไรนะครับ สีเหลืองค้างไปเลย โอเค ใส่ไปเป็นประมาณนี้ แล้วก็ Air Suspension คันนี้ใส่ดีไหม Air Suspension ไม่ใส่ดีกว่านะ ผมว่ามันจะเตี้ยไปนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ Stand นะครับ จัดทรงกันนิดนึงนะครับ คันนี้ผมว่ามันก็เตี้ยพออยู่แล้วนะ ลองโหลดเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะ ถ้าโหลดสุดจะเป็นไง ถ้าโหลดสุดก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ สุดๆแบบนี้มันก็สวยไปอีกแบบนะ แต่ว่าผมว่ามันยังไม่ได้ว่ะนะครับ ผมว่าเตี้ยแค่แบบประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเตี้ยลงมาประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องของการแบะล้อคันนี้ผมว่าไม่แบะดีกว่านะ เดิมๆสวยกว่านะครับ ก็เป็นประมาณนี้ไป โอเค save แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับ เรื่องของเสียงท่อนะครับ มาฟังเสียงกันสักนิดนึงนะครับ ผมว่าเสียงเดิมก็เพราะอยู่แล้วนะ ผมว่าปรับให้มัน aggressive ขึ้นนิดนึงแล้วกัน เสียงดูแผดๆหน่อย แล้วก็เรื่องของโทน ให้เสียงมันดังขึ้นหน่อย โอเค แล้วก็ overrun นะ backfire ผมว่าประมาณนี้ก็พอแล้ว ไม่ปรับแล้วกัน ไป resonance ให้มันก้องๆหน่อย ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเค save ไป เป็นประมาณนี้นะครับ น่าจะเสร็จหมดแล้วนะสำหรับของแต่งต่างๆนะครับ หลังจากแต่งเสร็จแล้ว ทรงมันก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ สวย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  สวยกว่าที่คิดไว้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทรงดูรถซิ่งดีนะครับ ดูดุดี แล้วก็ของแต่งก็ดูเต็มดูอลังการดีนะครับ สปอยเลอร์ดูใหญ่เป้งๆเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปลองเอาไปแข่งกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปแข่งกับคันอื่นแล้วมันจะสู้กับเขาไหวหรือเปล่า แต่น่าจะไหวแหละนะครับ สเปคพันกว่าม้าระดับนี้นะครับผม โอเค ดู map กันนิดนึงนะครับ ไปแข่งสนามไหนดี ผมเอาเป็นสนามไหนดี สนามนี้แล้วกันนะ สนามเดิมเรานี่แหละนะครับ น่าจะดูเหมาะกับการเอาไปทดสอบวิ่งสุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันดูน่าจะยากสุดแล้วในบรรดาสนามในตอนกลางวันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา fast travel มาตรงนี้นะครับ ไป ว้าโอ้โห ทรงมันใช้ได้อยู่นะครับ ผมว่าสวยเลยแหละ สวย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 ใช้ได้เลย นะครับ ว้า มาแล้วผมออกมาด้านนอกแล้ว เบิ้ลหน่อย โอ้โห เสียง supercharge จี๊ดมาก โอ้โห เสียง supercharge ชัดมากอะนะครับผม เสียงมันจะปี๊ดๆหน่อย โอ้โห โอ้โหแรงแรงแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ มาลองออกตัวดูนิดนึงนะครับ ขอออกตัวขอเบิ้ลอีกทีนึง โอ้โห เสียง supercharge มันชัดจริงๆ มา ออกตัวใน 3 2 1โอ้โหท้ายปัดหน่อยนึง ไปครับผม เฮ้ย ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เฮ้ย เอาเว้ย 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 แรงอยู่ แรงอยู่ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ผมว่าไหว ผมว่าสู้กับระดับ hypercar ไหวนะครับคันนี้ เอ้ย รู้สึกว่าจะลื่นๆนิดนึงนะคันนี้ แต่ก็นับเป็นข้อดีนะ เวลาเข้าโค้งมันจะได้แบบสไลด์ง่ายหน่อย นี่แบบนี้นะครับ โอเค ไปครับผมอืด โอเค ในซัดแบบแต่ตันเขียวโคตรเฟี้ยว เอ้ยรถบรรทุกเกือบไอเวนเลย โอเค โห แรงครับผมแรงแต่รู้สึกจะอาจจะคุมยากนิดนึง นะครับผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะเพราะว่าไม่ได้มาเล่นเกมนี้นานนะครับ มา ลองดูไหวป่ะ เบิร์นหน่อยครับหมอ โอ้โหเสียง supercharge คันนี้มันจี๊ดมาก โอ้โหชอบ โคตรลั่น มา3 2 1เอาไป โอ้ เอาเว้ยเฮ้ยผมว่าออกดีอยู่นะ คันนี้ผมว่าออกตัวโอเคอยู่ นะครับเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเบรก โอเคสวยไปครับผมในตัด ในตัดเขียว อืด โอเคไป แสงครับผมเอ้ยฟอร์ด GT จิ้มตูดไปหนึ่งทียังไงครับผม อีกถังหนึ่งไป เว้อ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  ชิบหายตัวได้ checkpoint ปะเนี่ย ได้อยู่แหละนะครับผม นึกว่าจะพลาด checkpoint แล้วเมื่อกี้กดพลาดไปหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคไปครับไปครับตอนนี้อยู่ที่4จังหวะนี้อยู่ที่4ยังไงยังไง โอเคเข้าโค้งดิฟนิดนึงดิฟนิดนึงสวย ไปครับ ไปครับ เบรกในตัด อัดมา โอ้โห ทรงมันได้ทรงมันสวยจริงนะครับดูดิ นะครับผมโอเคตอนนี้อยู่ที่3นะครับผมรอบ2แล้วอีก2คันตามทันไหมด้านหน้าเป็นลีกิล่านะครับ โอ้โหไม่ทันว่ะแม่งเร็วจริง นะครับแม่งเร็วกันมาก เฮ้ยเหมือนจะตามทันเหมือนตามทันเอาว่ะอยู่ๆก็ขึ้นมาเฉยเลยเอาอยู่ๆก็แซง <laughs> ที่1เฉย นะครับผมโอเคโค้งนี้เอาใหม่รอบแรกพลาดไปโอเคเข้าสวยสวยครับผมไป โอเคโอเคโอเค สไลด์หน่อยสไลด์หน่อยสไลด์หน่อยสวย โอเคครับผม โอเคโอเคโอเคไป โหเฮ้ยมันขึ้นที่1แบบสบายๆเลยว่ะพอขึ้นแล้วก็แบบขึ้นยาวเลยไม่มีคันไหนตามมาแซงเลยว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยแรงนะเนี่ยจะว่าไป เห็นอย่างนี้คือแรงนะเนี่ยเร็วแรงแซง hypercar ได้อยู่ นะครับรอบสุดท้ายแล้ว โอ้โหในตัดเต็มทุกถังเลย ไม่ค่อยได้ใช้ในตัดเลยอ่ะ สักหน่อยไป ทางตรงแบบนี้ จริงๆก็ไม่ตรงนะโค้งเยอะอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ครับผมนี่ตรงนี้ทางตรงจัดไป เฮ้ยมันแรงนะเนี่ยจะว่าไปเนี่ย hypercar ตามแทบไม่ทันน่ะ ผมทิ้งห่าง hypercar แบบ 200-300 เมตรอ่ะ บ้าน่ะ นี่ครับแรงนะเนี่ย โอ้ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยใช้ได้เลย นี่ครับผม คือมันนำ hypercar ได้ค่อนข้างห่างเลยนะครับ ถือว่าโคตรแรง นะครับ โอ้โห นี่สไลด์เข้าโค้งหน่อยใช้ได้เว้ย สไลด์ก็ง่ายนะคันนี้ ถ้าใครเอาไปทำรถดิฟผมว่ามันก็น่าจะได้อยู่ นะครับคันนี้โอเคในตัดไปเข้าเส้นชัยนิดนึงไม่ค่อยได้ใช้เลย โอ้โห เฮ้ยมันแรงมาก แรงแบบงงๆนะรู้สึกมันไม่กระโชกโคกห้างเหมือนคันอื่นอะคันนี้มันแบบมันแรงแบบนิ่มๆอะนี่ครับบอกไม่ถูกเหมือนกัน ก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้า Chevrolet Corvette C7 คันนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมาเล่นอะไรให้ดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอคลิปหน้าจ้า ว้าวบ๊ายบายครับ